คลิปนี้นะครับเสียงดังไม่ได้นะมีคนหลับอยู่ นะครับพาแม่มาทำบุญใส่บาตรสังฆทานกรวดน้ำไหว้พระจัดหนักนะครับนานๆจะได้ทำบุญกับแม่นะครับทำบุญเองด้วยนะครับทั้งนกนะครับทั้งไก่ทั้งปลาจัดให้หมด นะครับเพราะฉะนั้นทริปนี้มีกี่วัดจะเก็บให้หมดที่เชียงใหม่นะครับเอาให้หนำใจเลยนะครับผมเชื่อว่านะครับหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วจะมีหลายคนอยากมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็หลงรักเชียงใหม่เหมือนผม นะครับมาดูมาสาธุไปกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะขุดประวัติวัดให้ดูว่าแต่ละวัดเนี่ยเป็นยังไง จุดเด่นของเมืองเชียงใหม่มีอะไรบ้างนะครับถ้าคุณอยากมีแสงสว่างเข้ามานำทางในชีวิตของคุณ คุณก็เอาตัวเองนี่แหละไปอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างนั้นนะครับเก็บดอกพุดซ้อนจากที่บ้านนะครับมาใส่บาตรทำบุญ นะครับเราจะเริ่มต้นจากวัดแรกนะครับวัดสวนดอกที่นี่ไม่ใช่โบสถ์นะครับแต่เป็นวิหารหลวงที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ นะครับพระประธานคือพระค่าคิง นะครับพระนี้ก็คือจะสร้างด้วยทองสำริดทั้งหมด นะครับเป็นพระที่นั่งท่าปางสมาธินะครับมีขนาดเท่ากับ ปางที่ยืนด้านหลังเลยนะครับอันนี้คือบรรยากาศต่างๆนะนี่ปางยืนด้านหลัง ขนาดเท่ากันแต่แค่เป็นรูปยืนกับนั่งนะครับสถานที่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆผมทำบุญนะครับให้กับพระอุปคุตนะครับให้กับพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับมีกี่ตู้จะให้หมดนะครับค่าน้ำค่าไฟ นะครับพระสามเณรที่อาพาธทำบุญให้เกี่ยวกับการศึกษาพระพุทธศาสนานะครับที่ที่สองที่ต้องมาก็คือโบสถ์พระเจ้าเก้าตื้อนะครับอยู่ในวัดสวนดอกเหมือนกัน นะครับโบสถ์นี้ต้องมาไม่มาแสดงว่ามาเชียงใหม่ไม่ถึงคือโบสถ์พระเจ้าเก้าตื้อเนี่ยนะครับผมเข้ามาแล้วผมรู้สึกสงบมากๆแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับผมรู้สึกว่าที่ไหนที่ผมอยู่แล้วสบายใจเนี่ยผมจะนั่งสมาธินะครับอันนี้คือหนึ่งในที่ที่ผมชอบ นะครับดูบรรยากาศนะครับดูภาพผนังในโบสถ์ นะครับคือสวยสดงดงามมากๆคือไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับทำบุญเหมือนเดิมทั้งค่าไฟทั้งเป็นเจ้าภาพ ผ้าป่าฉัตรทองคำแล้วก็ถวายทุนการศึกษาเหมือนเดิมนะครับภาพวัดในโบสถ์แล้วก็เป็นช่วยด้วยนะครับมีน้องแมวหลับอยู่เห็นไหมนะครับให้แม่นั่งสมาธินิดนึงนะครับผมนั่งเสร็จก็รอแม่นั่งต่อ นะครับเราจะไม่บังคับกันก็คือเสร็จกี่โมงก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ นะครับสาธุนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับก็เป็นโบสถ์หนึ่งที่สวยมาก นะครับอ่าตรงวัดนี้นะครับเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นที่เรียนศึกษาธรรมะของน้องๆนักศึกษาด้วยนี่คือพระบรมสารีริกธาตุของกษัตริย์เมืองเหนือแล้วก็ครูบาศรีวิชัยครับ สถานที่ต่อไปที่ผมจะมานะครับผมตั้งใจจะมาวัดนี้เลยก็รู้สึกว่าอยากจะมาวัดอุโมงค์นะครับเจอสถานที่แรกก็คือเป็นเกี่ยวกับองค์พญานาคปู่ย่านาคีดูบันไดทางขึ้นนะครับดูศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเหมือนอยู่คำชะโนดเลย นะครับผมขนลุกผมเข้ามาที่นี่แล้วขนลุกนะครับก็มีเจดีย์หนึ่งที่ทุกคน ขึ้นมาสักการะกัน นะครับผมก็มาไหว้แล้วก็เอาดอกไม้มาวาง นะครับไปเรื่อยๆต่ออันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นวัดป่าจริงๆนะครับเป็นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์มากๆคนไทยเข้าฟรีนะครับต่างชาติจะเสียค่าเข้านะครับแต่ผมก็อยากทำบุญด้วยนะครับวัดอุโมงค์นะครับดูทางเข้าก่อน นะครับมันดูแบบขลังๆแล้วก็จะมีกลิ่นดิน นะครับกลิ่นแบบว่าธรรมชาติมากๆนะครับทุกทิศจะซ้ายขวาหน้าหลังก็จะมีพระ ประจำทุกทิศเลยนะครับผมไม่เคยเห็นวัดแบบนี้เลยนะครับเป็นถ้ำเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห ผมอยากมานานแล้วนะครับก็จะมีวัดอุโมงค์นะครับถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยพญาแมงลายแล้วนะครับสร้างมาเจ็ดร้อยกว่าปีก่อนแล้วนะครับทุกกำแพงนะครับที่เป็นโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยจะเชื่อมถึงกันหมดเลย นะครับนี่เราก็ทำบุญค่าน้ำค่าไฟแล้วก็บางตู้ก็ไม่ได้เขียนแล้วก็หยอดให้หมดหลักๆนะครับวันนี้จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็สงบ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่สงบนะครับเสียงดังแต่งตัวไม่เหมาะสม ไม่ควรเข้ามานะครับให้เกียรติสถานที่ด้วยนะครับก็จะมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามีเศียรพระมีวัตถุโบราณเยอะแยะมากมายนะครับหายากนะครับลองลองอยุธยาเลย เห็นไหมครับดูโบราณวัตถุมากๆนะครับอ่านะฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยนะครับอลองดูนะครับอันนี้ก็คืออ๋อให้ข้าวน้องไก่นะครับแล้วก็มาแจกข้าวน้องนกหน่อยนกเนี่ยให้อะไรก็กินหมด นะครับเรียกว่าโดนนกลุมดีกว่าถ้าผมป่วยก็เพราะว่านกนี่แหละ นะครับแล้วก็ลองให้น้องปลาดูนิดนึง ออกมาไหมก็รอดูอยู่จะมีปลาให้เราเห็นไหมเนี่ยอุ้ยมีหลายสีเลยนะครับน่าจะทับทิมไหมนะฮะแดงๆอะไรเงี้ยอ่าประมาณนี้นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่วัดมีครบทุกอย่าง แม่เดินตามมาไม่ไหวแล้วผมก็เลยเดินมาคนเดียวนะคะกลับเห็นสังฆทานกลับไปใหม่นะครับอยากใส่บาตรกับแม่มาก นับจำไม่ได้ว่าใส่บาตรกับแม่เมื่อไหร่ล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากทำบุญร่วมกับแม่จริงๆนะครับทั้งยารักษาโรคแล้วก็สังฆทานนะครับขากลับแวะมหาลัยมชนิดนึง มีตลาดนัดนะครับจัดเดือนละครั้งนะครับไปเดินเล่นหน่อยน่าสงสารนะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเลย พ่อค้าแม่ค้าหลับแต่ของดี ถูกกว่ากรุงเทพประมาณสิบบาทยี่สิบบาทนะครับแต่ละอย่างเนี่ยนี่เจอเพื่อนนิดนึงนะครับอ่านะครับอันนี้คือบรรยากาศต่างๆของน่ารักนะ พวกขนมหวานพวกอะไรต่างๆแล้วก็คนก็พูดเพราะรับไปอย่างกระเจ้าอันนี้ตาใดอันนี้ตาใดเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับแล้วก็มีน้องๆมา เอ่อชวนให้ทำบุญด้วยนะครับยูนิเซฟนะครับน่ารักมากๆนะครับ service ดีมากๆเรานะครับส่งอะไรออกไปนะครับเราก็จะได้อย่างนั้นกลับมาเหมือนเดิมทั้งสิ้น
เดี๋ยวพาไปดูแหล่งซื้อของมือสองนะครับ แม่บอกว่าแม่ชอบมาที่นี่ ผมก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรนะครับ แม่บอกของถูกมาก สิบบาท ยี่สิบบาท ผมก็เลยคิดว่าผมจะได้อะไร นะครับ ไหนๆก็มาแล้วรีวิวหน่อยเผื่อมีพ่อค้าแม่ค้าอยากจะหาแหล่งซื้อของนะครับ มีแบบเป็นกระสอบ มีแบบเป็นชิ้น ก็คือของค่อนข้างเกรดดีนะ เพราะว่าเขาคัดมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ถูกใจ March อยู่ดีนะครับ March ไม่ได้อะไรแต่แม่ได้ สองสาม ตัวได้กางเกงยีนกางเกง Uniqlo อะไรเงี้ย ก็คือต้องตาดีๆอ่ะต้องค่อยๆเลือกอ่ะ ของผมลองดูแถวเสื้อบาสดูแล้วนะ ประมาณ ยี่สิบ ตัวจะมีแบบแบรนด์หนึ่งตัว ถ้าคนดูดูออกนะนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือแหล่งอยู่ตรงข้ามแถวๆเอ่อแถวเวียงกุมกามอ่ะนะครับท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลองดูนะ ประมาณนี้บรรยากาศก็จะมีอยู่สามโกดัง โกดังแรกก็จะเป็นเสื้อผ้านะที่ผมยักคิ้วเนี่ยแหละ โกดังที่สองจะเป็นแบบนี้ จะเป็นพวกกระเป๋า เป็นพวกถ้วยชาม เป็นพวกเอ่อติ่งเกาหลีอะไรมีทุกอย่างเลย อันนี้โกดังที่สองอยู่ติดติดกันเลยนะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางลองมาดูแล้วกัน เป็นไงรีวิวให้ก็มานะครับ มีรองเท้ามีอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเข้าตาอยู่บ้างก็เป็นพวกกีตาร์หรือว่าเป็นพวกกระเป๋าไม้แบตไม้เทนนิสอะไรเงี้ยพอได้อยู่แต่ผมก็มีอยู่แล้วไงนะครับ พวกเต็นท์พวกอะไรเงี้ยเนี่ยกล้องส่องเนี่ยมีอุปกรณ์มากมายมีของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยอีกเต็นท์หนึ่งนี่จะมีแบบสิ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกจักรยาน พวกรถเข็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เป็นพวกโต๊ะเป็นพวกอะไรอันนี้เต็นท์สุดท้ายนะครับโกดังสุดท้ายที่สามเนี่ยจะมีเรื่องมีอุปกรณ์เด็กและจักรยานก็โอเคนะนะครับแล้วก็มีเปียโนมีกีตาร์นี่ผมว้าวมากกีตาร์อย่างจัดเต็มอ่ะผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมือสองจริงๆหรือเปล่านะครับสภาพดีนะเปียโนผมก็แบบตกใจนะเปียโนไม่ได้มีหลังเดียวนะมีเป็นสิบหลังอ่ะหวังว่าจะพอเป็นช่องทางให้กับน้องๆพ่อค้าแม่ค้าได้บ้างนะครับนี่ถ่ายมาฝากนะเนี่ย
อันนี้คือวัดสัมปะคอยนะครับ อยู่แถวๆเอ่อกล้วยทอดต่อคิวนะครับ ผมมาซื้อกล้วยทอดนะครับ ก่อนจะไปวิ่งผมก็เลยแวะมาไหว้พระบริเวณนี้หน่อยนะครับอ่าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับสององค์นะครับ เป็นปางหน้ายักษ์นะครับ สบายแดงกับสบายขาวนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ความหมายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำบุญร่วมกันเนาะนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเจออะไรผมก็จะหยอดให้หมดนะครับ อ่า นะครับ หลวงพ่อต่างๆนะครับ ค่าอาหารค่าน้องแมวน่ารักนะ ไม่ค่อยเจอวัดไหนที่มีให้หยอดค่าอาหารค่าน้องแมวนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศในพระประธานในโบสถ์นะครับ กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนเกจิอาจารย์ที่นี่เลยนะครับ อันนี้คือโบสถ์นะครับ ที่สวยเหมือนกันล้านนาเหมือนกันนะครับ จะเป็นแบบว่าเมืองเมืองนะครับ อ่า นี่คือบรรยากาศคร่าวๆบริเวณมีน้องแมวนอนอยู่นะครับ อ่า เราก็จะมีไปเดินดูรอบๆนะครับ ผมก็จะเจอตู้ทำบุญอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยมีธุรกิจเท่าไหร่นะครับ หาได้น้อยนะครับ ก็จะมีเหล่าเทพต่างๆ เจดีย์พระพิฆเนศต่างๆ เดี๋ยวเราไปวัดอีกวัดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆในป่าซาเขาเรียกว่าวัดอุปคุตนะครับ อันนี้ก็คือเข้ามาถึงจะเจอองค์นี้เลย พระมหาอุปคุตปราบมารบันดาลโชคลาภนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเกี่ยวกับทางเดินขึ้นไปข้ามแม่น้ำเป็นบันไดขึ้นสูงๆนะครับ เป็นองค์พระอุปคุตอยู่องค์เดียวโดดๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยไหม เป็นล้านนาล้านนาหน่อยๆนะครับ เป็นห้องเก็บของแล้วมีพระอยู่ตรงกลางนะครับ ร่วมบุญเหมือนเดิมเช่นเคย ค่าน้ำค่าไฟต่างๆ ปัจจัยต่างๆที่วัดจะไปทำเกี่ยวกับกิจของสงฆ์เราก็ช่วยกันนะครับ ผมกดมาเป็นก้อนวันนี้จะทำบุญให้หมดในทริปเชียงใหม่ให้หมดเลยนะครับ สาธุนะทุกคนนี่คือบริเวณพระประธานในโบสถ์นะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลประวัติเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ฝากสำหรับใครที่ชอบไปไหว้พระทำบุญ หวังว่าจะชอบวัดนี้นะครับ มีพระนาคปกด้วยเห็นไหมนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่คือแบบคล้ายๆก็ทำเหมือนสืบชะตาข้างบนนะครับ นี่ทำบุญการศึกษาพระเณรสามเณรพระสามเณรอาพาธปัจจัยทำบุญต่างๆ อันนี้เป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะ พ่อปู่หมอชีวกโกมารโกมารพัฒน์นะนะฮะสาธุนะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบเอาประมาณนี้ก่อนนะครับทำบุญบ้างแล้วก็พยายามแบบถ่ายมาฝากกันนะครับหวังว่าทุกคนมาเที่ยวเชียงใหม่จะได้เห็นภาพบ้างนะครับร้านนาร้านนาแต่ละวัดสวยๆทั้งนั้นอีกเยอะ ผมบอกเลยผมยังไม่ได้ไปอีกเยอะ เพราะฉะนั้นผมเจอวัดไหนที่ถูกชะตาผมก็จะเข้าวัดนั้นเลยครับ